ก็สวัสดีนะครับเดี๋ยววันนี้เรามา แนะนำวิธีการห่อ ถุงฝรั่งถุงคาร์บอนนะ ของผมมัน จะใช้ <coughs> ทำความสะอาดตัวนี้ให้เรียบร้อยเสร็จแล้ว ใช้ถุงใส แล้วก็เนี่ยครับห่อเหมือนห่อถุงขุ่นนะครับ ทำให้เหมือนกันทุกอย่างนะผมเจาะรูที่ก้นถุง เจาะรูที่ก้นถุงไปด้วย3 รู นี่ครับห่อแบบนี้ ดึงขยับให้เขาหน่อยนะนี่แล้วก็นี่ครับผมเจาะรูไว้3 รู ที่ก้นถุง นี่ ลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว <coughs> ใช้ถุง คาร์บอน ตัวนี้ ห่อทับไปเลยครับ ถามว่าทำไม ต้องใช้ถุงห่อเข้าไปอีกทีหนึ่งเพราะหนึ่งบางที พวกเพลี้ยยังเข้าได้อยู่นะครับ พวกเพลี้ยยังเข้าได้ยังติดอยู่ก็เลยใช้ตัวนี้ห่อใช้ถุงข้างในห่ออีกทีแล้วก็กัน กระดาษหรือว่ากันถุงคาร์บอน ที่อยู่ด้านในนะครับ ยังไงเขาเรียก ขูดตัวลูก ทำให้ผิวของลูกลายนะถ้าเราห่อแบบนี้ครับผิวจะสวยมาก นี่ ห่อแบบนี้เลยง่ายๆนะ นี่ครับนะ นี่เห็นไหมเรียบร้อยแล้ว ครับ นี่ครับผมก็ห่อนะ นี่ก็ห่อคาร์บอน โอเคก็ แค่นี้นะครับเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากนะครับที่รับชมกัน